มื้อนี้ยายทูนสิพามาชมต้นบักนาว หลังจากยายทูนใส่ปุ๋ยไปเนาะจ้าเนาะ ใส่ปุ๋ยหมากให้เขาเนาะจ้าเนาะ หน่วยน้อยก็มี หน่วยใหญ่ก็มี หน่วยกำลังใหญ่ก็มี หน่วยพอกินก็มีเนาะจ้าเนาะ บักนาว เฮาก็ต้องเอาปุ๋ยหมากมาใส่ให้เขานำเด้อจ้าเด้อ เขาสิได้มีหน่วยเนาะ นี่ยายทูนใส่ปุ๋ยขนาดหน้าแล้งยังเป็นหน่วยเนาะจ้าเนาะ ธรรมดาบักนาวก็สิเป็นหน่วยหน้าฝน ถึงแม้นหน้าฝนเฮาบ่ซื้อปุ๋ยหมากปุ๋ยหน่วยมาใส่ให้เขา เขาก็ออกลูกบ่ดีเนาะจ้าเนาะ นี่จ้า เบิ่งติล่ะพี่น้อง หน่วยใหญ่ อันนี้หน่วยน้อย ซื้อปุ๋ยหมากปุ๋ยผลมาใส่ให้เขา เขาก็สิติดลูกเนาะจ้าเนาะ เอาเบิ่งพุ่น หมากดกจ้า ตอนที่ยายทูนนั่นบ่เอาปุ๋ยมาใส่หมากบ่ดกบ่ดีปานใดเด้อ มันก็สิมีสูตรปุ๋ยหมากเด้อจ้าเด้อ ให้ไปหาเบิ่งหาเลียกันเด้อ ซื้อมาใส่เบิ่งติพี่น้อง ยายทูนนำเสนอบักนาวยายทูนหน่วยดกเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวยายทูนสิแพนไปให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ ลูกดกอีหลีพี่น้อง บักนาวมีต้นเดียวเด้อจ้าเด้อ บักนาวมีต้นเดียวก็กินบ่หวาดบ่ไหวจ้ะ ว่าแต่เฮาซื้อปุ๋ยมาใส่ให้เขาเนาะจ้าเนาะ เทิงๆก็พอเก็บแล้ว แต่ว่ายายทูนบ่ทันได้เก็บ เดี๋ยวยายทูนสิเก็บเมียอยู่ เก็บเมียใส่ตู้ไว้ถ้ากินเนาะจ้าเนาะ นี่ละจ้า บักนาว ถ้าผู้ใดอยาก นี่ หน่วยน้อย หน่วยซ้อนกันก็มีเนาะจ้าเนาะ ถ้าผู้ใดอยากกินตลอดก็ซื้อปุ๋ยมาใส่คือยายทูนนี่ละจ้า ถ้าผู้ใดมีต้นบักนาวแล้วอยากกินหน่วยตลอดเนาะจ้าเนาะ มีต้นเดียวก็กินบ่ไหว กินบ่หมดจ้า นั่นหน่วยน้อยก็มี หน่วยใหญ่ก็มี ดกอีหลีเด้อพี่น้อง บ่แม่นยายทูนเว้าเป็นเด้ เฮากินหน่วยใหญ่ไปแล้ว หน่วยน้อยเขาก็กำลังสิแซน สิซ้อนออกมาเนาะจ้ะเนาะ นี่ เขากำลังสิซ้อนหน่วย หน่วยต่อกันออกมาจ้า จั่งซั้นละจ้า มื้อนี้ยายทูนพาชมต้นบักนาวเนาะจ้าเนาะ บ่ได้ฉีดยาจักเทื่อเด้อจ้าเด้อ ต้นบักนาวนี่ บ่ได้ฉีดยาจักเทื่อจ้า ใส่แต่ปุ๋ยเนาะ ใส่แต่ปุ๋ยให้เขาจ้า จั่งซั้นละจ้า มื้อนี้ยายทูนพาชมต้นบักนาว มีต้นบักนาวต้นเดียวก็ได้กินหมดปีค่ะ จั่งซั้นละค่ะ